สวัสดีครับ สวัสดี FC ช่องบ่าวบอมโคตรเท่ทุกท่านนะครับ พี่ๆ FC ครับ วันนี้ผมจะพาพี่ๆ มาหาเถาวัลย์หลงนะครับ ซึ่งคันในช่วงที่หานี่คันเจอเถาวัลย์ผูกก็เอานะครับ ก็จะตัดเอา แล้วก็คันเจอเถาวัลย์หลงที่เครือใหญ่ๆ แล้วก็แก่ๆ ครับ ผมก็จะตัดไปฝากน้อง FC ท่านหนึ่งครับ ซึ่งเขาได้เบิ่งจากคลิปที่ผมไปหาเถาวัลย์หลง แล้วน้องเขาก็ <coughs> มาขอแบ่งไปจากผมครับ แล้วน้องก็เลยอยากได้อีก แล้วน้องก็เลยสั่งผมมาตัดเอาอีหยังวะ แป๊บนึง เสียงอีหยังตก ตอนนี้ผมเข้ามาในป่าแล้วนะครับพี่ๆ ยุงเยอะมากเลย ยุงกัดหลายครับ ไม่เสียงยังตกมัน มาเดินหา เดี๋ยวผมเจออยู่นั่น เห็นเนาะ ตรงเครือนั่น เจอไปครับ เดี๋ยวผมพาไปเบิ่ง เดี๋ยวไปเบิ่งมันตกก่อน มันน่าจะมีอะไรนะครับ นี่ ข้างหลังผม โพนปลวก ผมมาผู้เดียวนะครับมื้อนี้ เข้าป่ามาคนเดียว บ่ได้พกยากันยุงมานำครับ ยุงหลายครับ นี่นะครับ อาวุธที่จะมาตัด เป็นพี่ๆ ครับ พุทธคุณนี่ก็บ่ต้องปลุกเสกนะครับ เป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับ นี่ก็เขาหลง มีเห็ดพร้อม ไปพี่ชมบรรยากาศตอนที่ผมจะ ไปตัดเลยครับ มุดป่าเข้าไปครับ นี่นะครับ ผมได้เจอไป เป็นเครือเขาหลงครับ เป็นเครือไงแล้วก็แก่พร้อมผมเห็นว่า น่าจะหลายปีแล้วนะครับ นี่คอนี่สวยดี เกี่ยวกันพร้อม จะแก่ไหมแก่มากเลยนะนี่ เลาะหานเพิ่งผูกกัน แก่ก็ต้องตรงนี้เลยแล้วนี่ ตัดตรงนี้ไปปุ๊บ คือสีนี้ไหล ไปนี่ปุ๊บไปเลย พวกนั้นก็ตาย ตายไม่เป็นไรเพราะว่ามันเกิดใบยิ่งตัดยิ่งป่ง นี่นะครับผมจะเอาตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ หนึ่งข้อมือปึ๊บนี่ตรงนี้พอดี โอ้ดูครับดูไล่เครือเขาหลง นางพญาเครือเขาหลง เดี๋ยวผม ขออธิษฐานแล้วก็ตัดในใจนะครับ นะครับพี่ๆ อธิษฐานแล้วก็ขออนุญาตตัดนะครับ โอ้แข็ง ยุงเยอะ ต้องรีบตัดรีบออกไปครับยุงเยอะมากเลย ขาดยัง เรียบร้อย คืบตรงนี้ นะครับ ยุงเยอะมากพี่ ยุงเยอะมากเลย พี่ FC ครับ ซึ่งเครือเขาหลงนี่ ต้องเกิดที่ อยู่ในป่าที่อุดมสมบูรณ์นะครับ แล้วก็ป่า ย่อมๆแถวบ้านกับ บ่ค่อยมีนะครับ ตามที่ผมหามานะ ผมก็เห็นประมาณนี้ เห็นตั้งแต่อยู่ในป่าที่ อุดมสมบูรณ์แล้วก็ป่าใหญ่นะครับ มีเครือด้วยเดี๋ยวตัดเครือก่อน โอ้ แป๊บหนึ่งโอ้ยุ่งหลายครับแล้วก็ ห้อนพร้อมปะนี้ เดี๋ยวแต่งก่อนแป๊บหนึ่งครับ เดี๋ยวจะไม่ไอ้นี่ นี่ครับน้อง น้องณัฐพล ณัฐพงศ์ อีเด้อพี่ ตัดให้แล้วเด้อ เป็นคอไงนะครับ แล้วก็แก้พร้อม โอ้เหนื่อยคลิปนี้เหนื่อยดิ <sighs> ไป เดินทางออกจากป่ากันเฮา ยุงเยอะจัง ปอกมีด ได้แล้วครับ เดี๋ยวเดินออกไปข้างหน้าครับ เป็น ทางออกแล้วนะครับ ผมจะพา แวะไปดูไอ้ ตะโกป่าครับ ฝนเพิ่ง หยุดตกครับ ตกติดต่อกันประมาณ 3-4 วันครับ ในป่าตอนนี้นี่โอ้เย็นชุ่มฉ่ำ ที่ว่าสายตาผมเลี้ยวหานี่ผม หาไอ้ เถาวัลย์ที่ว่าผูกไปน้ำนะครับ เป็นของหายาก เอาไปแกะเป็น พระเป็นหยังเป็นเอาไปเฮ็ดของดีนะครับ ประมาณนี้ ของขลัง โอ้ตรง เดี๋ยว โพนต้องหาเข้าหาโพน ไม่มี โอ้ยุงเยอะ ไม่ไหวหรอก ออกไปก่อน ไม่ได้เตรียมยายุงมาน้ำนะครับ ต้องขออภัยครับในการจับกล้อง อาจจะ สั่นนิดนึง พี่ๆครับเดี๋ยวไปเจอกันนอกป่าครับ โอ้ยุงไหลเดี๋ยวผมรีบออกจากป่าก่อน มาโผล่อยู่ที่นี่ครับบ้านต้นไม้กลางป่า ผมรีบออกมา ยุงมันหลายโพด มานี่ก็หลายอีกคือเก่า ยุงเยอะมาก นี่ครับ พอดีก็เลยได้แวะเข้ามา บ้านต้นไม้กลางป่าครับ นี่เถาวัลย์ เถาวัลย์หลง สุดยอด เป็นที่หนึ่งของเถาวัลย์นะครับนี่ พุทธคุณต้องคนที่เชื่อท่านนะครับ จังรู้พุทธคุณ เป็นของดีครับ เดี๋ยวเอาวางไว้ตรงนี้ก่อน มาครับ ผมจะพามาดูบ้านต้นไม้ นี่ กลางป่านะครับ ต้นไม้เขียวดี บ้านหลังข้างบนฮ้างแล้ว พังหมดแล้ว นี่นะครับ บรรยากาศเขียว แล้วก็บรรยากาศดีพร้อมครับมื้อนี้ คุณครับ หลังข้างบนต้นไม้นู่น หลังคาก็หาย ขโมยลัก หลังจากที่ไม่ได้เข้ามานาน ขโมยมาขโมยหลังคาบ้านต้นไม้ผม เป็นไผ่หญ้านะครับ ไผ่หญ้าแบบนี้ ก็สืบๆ มาได้ก็ ขโมยกับคนใกล้ตัวแหละครับ ผมคิดว่า คนใกล้ตัวผมนี่แหละ แต่ให้เขาไปเถอะ ไม่เป็นไร ถ้าเขาอยากได้ก็ให้เขาเอาไป นี่ครับ เดี๋ยวก็ว่างๆ ก็จะได้มานอนอยู่บ้านต้นไม้อยู่แล้วครับ จักมื้อมาทำเมนู ทำอันนี้อยู่นี่ แต่ว่าช่วงนี้ยุงหลายโพด ช่วงนี้ก็พอดีมันหน้าฝนแล้วก็ยุงหลายครับ กัดเต็มแล้ว ไม่ไหว ปะ พี่ๆ ครับ อย่าลืมกดติดตามบอมโคตรเท่เดินป่าท้าผีครับ ช่องบอมโคตรเท่เดินป่าท้าผี ฝากด้วยนะครับพี่ๆ คันถ้าได้เบิ่งคลิปนี้อยู่ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ครับผม หนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจให้บอมโคตรเท่ครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ผมก็ขอออกจากป่าก่อน ยุงเยอะเหลือเกิน น้องณัฐพล นี่เด้อ ณัฐพงษ์ ณัฐพงษ์ ณัฐพล นี่ครับ เดี๋ยวพี่ส่งให้นะครับ ถ้าพี่ๆ ท่านใดที่สนใจอยากได้เถาวัลย์หลง เถาวัลย์ผูก สามารถคอมเมนต์มาในช่องผมได้นะครับ เดี๋ยวผมจะอ่านคอมเมนต์แล้วก็ตอบ แล้วก็คุยรายละเอียดกันครับ ครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ครับผม คลิปนี้ขอจบคลิปไปเพียงแค่นี้ครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ โอ้ย ยุงกัดฮอดมือว่างั้น